สวัสดีค่ะ นี่ทุกคนวันนี้ชิคกี้พายมีกิจกรรมดีๆนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าความสามารถความสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวแล้วก็คุณแม่เนี่ยชิคกี้พายจะจำลูกตัวเองได้ไหมเดี๋ยวชิคกี้พายจะปิดตาทายว่าคนไหนคือลูกสาวของชิคกี้พายโดยกรรมการของเราคือคุณนาย โอเคงั้นอะต่อไปนี้เราอะก็ให้คุณนายจัดการไปเลยทุกคนคิดว่าชิคกี้พายอะจะทายถูกไหมว่าคนไหนคือชาเลตและคนไหนไม่ใช่ชาเลตโอเคงั้นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามตรงนี้ด้วยนะคะกดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
เอาล่ะทุกคนโดยกิจกรรมแรกของเราเราจะให้ชิคกี้พายดมกลิ่นเด็กๆดมมือดมแก้มหอมอะไรอย่างเงี้ยชิคกี้พายจะทายถูกหรือไม่ว่าคนไหนเป็นลูกสาวงั้นทุกคนตามคุณนายมาเลยค่ะ ทุกคนดูสิเนี่ยจะถึงกิจกรรมแรกแล้วนะที่ชิคกี้พายต้องมาทายว่าคนไหนเป็นลูกของเขาแต่ดูเด็กๆทุกคนสิวุ่นวายกันไปหมดเลยเนี่ยมันจะถึงเวลาแล้วใครจะเป็นคนแรกเนี่ย คนนี้ก็ง่วงนอนแล้วคนนี้ก็กินนมกินนมไปก่อนงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวคุณนายจะเอาเด็กคนแรกออกไปก่อนนะทุกคนอยู่ตรงนี้นะรอคุณนายอยู่ตรงนี้นะห้ามออกไปเด็ดขาดโอเคโอเคงั้นเอาเด็กคนนี้ก่อนดีกว่าคนนี้มันอยู่นิ่งดีไปลูกไป มาดูก่อนว่าชิคกี้พายจะทายถูกหรือเปล่าไป นี่ชิคกี้พายเธอพร้อมหรือยัง
พร้อม
นี่เธอมองเห็นอะไรไหมอะ
ไม่เห็นอะก็เธอปิดมันหนามากเลยอะโอเคฉันตื่นเต้นอะเธอ
โอเคถ้าอย่างนั้นอะรอฉันแป๊บนึงฉันไปเอาเด็กมาก่อน
โอเคนี่ทุกคนชี้พายมองอะไรไม่เห็นสักอย่างเลยนะคะเดี๋ยวชี้พายจะดูว่าชี้พายอะจะจำลูกสาวชี้พายได้หรือเปล่า Oh my god
พร้อมไหม
พร้อมจับได้ใช่ไหม
ไม่ได้ฉันอะเธอมีสิทธิ์แค่ดมอย่างเดียว
อ่ะ โอเค
อะ นี่ใกล้จมูกเธอมากเลยนะ
เฮ้ยทำไมแบบกลิ่นมันแบบเหมือนกับสบู่เบบี้ไมล์โอ๊ย ใช่ลูกฉันแน่ๆเลยอะแขนก็ไม่ค่อยอยากเอาคนนี้ฉันเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเค
เฮ้ย
คนที่สองนะ
อ่ะ
เธออยากดมส่วนไหนเธอบอกได้เลยนะเดี๋ยวฉัน จัดให้
ฉันขอดมหัวได้ไหม
หัวเหรอได้
คนนี้ ฉันว่า กลิ่นคุ้นๆอ่ะฉันเก็บไว้ก่อน
โอเค งั้นพบกับคนต่อไปเลยนะ
อ่ะ
โอเคพร้อมไหม
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกลิ่นแปลกๆอ่ะ ฉันขอดมหัวไม่ได้เหรอ
โอเคได้
มันกลิ่นอะไรอ่ะ ฉันเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนโอเค
กลิ่นแปลกๆอ่ะคุณนาย
จริงเหรอเดี๋ยวฉันค่อยเฉลยให้เธอทีหลังนะว่าคือกลิ่นอะไรโอเคอ่ะคนต่อไป
ใช่ โอเค ได้แต่กลิ่นคล้ายๆสบู่นกแก้วอ่ะ
สบู่นกแก้วเหรอ
ใช่
แน่ใจเหรอชิคกี้พาย
เดี๋ยวดมอีกทีนึงสิ
โอเค
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวรอบต่อไปฉันอาจจะแบบค่อยๆคัดออก
โอเคได้งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ โอเค
อะไรอ่ะฉันยังไม่ได้ดมเลยมันเค็มมาก
จริงเหรอดูเอาดีๆนะดีๆนะอีกรอบนึง
เก็บไว้ก่อนก็ได้แต่ฉันไม่ค่อยแน่ใจเลยอ่ะคนนี้ มันเหม็นเน่ายังไงก็ไม่รู้อ่ะ
โอเค โอเคได้ ตอนนี้คนสุดท้ายแล้วนะ
โอเค
ฉันเรียนอยู่เบาๆสิเดี๋ยวแม่หนูได้ยินนะโอเคเดี๋ยวก่อนนะโอเค พร้อมนะชิคกี้พาย
พร้อม เฮ้ยกลิ่นหอมมากเหมือนเบบี้ไมล์
จริงเหรอ
น่าจะคล้ายๆกลิ่นไทยดาดอะ
อุ้ย
ฉันจะเก็บไว้
นี่เธอมองไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
โอเค ว้าวทุกคนนี่รู้ไหมเด็กๆอ่ะรอบเนี้ยเก่งมากๆเลยชิคกี้พายอ่ะทายไม่ออกเลยว่าคนไหนลูกเขาอ่ะรอบแรกอ่ะชิคกี้พายก็เลยเก็บทุกคนไว้ทุกคนดีใจไหม
ดีใจ
เย้ งั้นรอบต่อไปอ่ะมาดูซิว่าชิคกี้พายอ่ะ อะไรลูกโอเคเฮ้ยเริ่มวุ่นวายอีกแล้วทุกคนแล้วรอบที่สองเนี่ยเราจะให้เด็กๆตบที่แขนหรือว่าที่มือชิคกี้พายนะคะดูว่าชิคกี้พายอ่ะจะรู้ไหมว่าน้ำหนักมืออันไหนเป็นของลูกสาวของเขางั้น เราไปกันเลยค่ะไปเด็กๆไปเย้ เก่งมากเด็กๆรอบนี้ต้องทำให้ดีเลยนะอย่าให้โดนคัดออกโอเคไหม
โอเค
โอเคงั้น
โอเค
โอเค
จะไปตรงนี้
โอเคเดี๋ยวรอบนี้จะเอาไทยรัฐไปก่อนไปโอเคไหมโอเค อย่าให้หมามี่จับได้นะโอเคไป
โอเคฉันพร้อมแล้วทุกคนรอบนี้รอบที่สองเราอ่ะจะต้องคัดออกแล้วโอเคตื่นเต้น
โอเคชิคกี้พายพร้อมไหม
พร้อม
รอบนี้ฉันจะให้ตีเธอทีละคนโอเคไหม
โอเค
คนแรกนะ
อ่ะ ชเบลชเบล
ผิด อ่ะคนที่สองคนที่สอง
อ้าว อ่ะเป็นนี่
ผิด คนที่สาม
อ้าว ชิวชิว
รอบนี้เธอทายถูก
ไม่ใช่ลูกสาว น่าจะเป็นนี่อ่ะ
ไม่ถูก
ทำไมตีเล็ก
อ้าวเชอเบลไม่ใช่ผิด อ้าว
เป็นนี่
คนนี้ถูก โอ้โหพอแล้วพอแล้วนี่สรุปนะเดี๋ยว เด็กๆอ่ะมันๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะแต่พอได้ตีคนหนึ่งแล้วก็อยากตีอีก
อุ้ยอ้าว
เดี๋ยวก่อน ชิคกี้พายเจ็บหมดแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก็คืออ้าวคนนี้ลูกสาวฉัน
ใช่ถูกต้อง สรุปนะทุกคนรอบนี้ชิคกี้พายทายถูกแค่3คนเท่ากับว่าชิคกี้พายไม่ได้คะแนนนะ
Oh my god โอเค
งั้นเรามารอบต่อไปกันเลยไหม เธอพร้อมหรือยัง
พร้อม
นี่เด็กๆรอตรงนี้นะเดี๋ยวคุณนายจะไปเอาตัวชิคกี้พายมาก่อนโอเคไหม
โอเค
ชิคกี้พาย รอบนี้ ฉันให้เด็กๆยืนเรียงแถวกันแบบสวยงามมาก เธอจะต้องจับตัวจับตรงไหนก็ได้รูปคลามได้ เธอเดาว่าคนไหนเป็นลูกสาวเธอแต่ยังไม่ต้องบอกฉันนะเราก็มาสรุปกันทีหลังโอเคไหม
โอเค
นี่ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยคนนี้คนแรก โอเคพอจะรู้ไหม
เขาอ้วนๆ ฉันคัดออก
โอเค เธอรู้สึกยังไงบ้างอ่ะคนนี้
ก็มือเล็กๆอ่ะ แต่ทำไมนิ้วมันยาวไปหน่อย ฉันว่า เก็บไว้ก่อน
นี่ที่พายรอบที่แล้วเธอคัดออกไป2คนแล้วนะ
โอเค
รอบนี้เหลือแค่4คน
แต่คนนี้หัวหยิกๆอ่ะไม่น่าจะใช่ เฮ้ยใส่แพมเพิร์สคนนี้ต้องเป็นเชอเบลแน่ๆคัดออกเลย
โอเค เหลืออีก2คน
ยาวๆคล้ายๆชาเลต มัดผม แต่ทำไมมันผอมอ่ะผอมแล้วดูแบบสูง
คัดออก โอเคงั้นเหลืออีกอันคนนี้คนสุดท้าย
เฮ้ยฉันว่าคนนี้ต้องเป็นลูกสาวฉันแน่ๆ
เธอแน่ใจเหรอ
อีกคนนึง
เดี๋ยวก่อนนะอีกคนนึงอยู่ตรงนี้เธอดูดีๆสัมผัสดีๆคนไหนลูกเธอ เลือกได้หรือยังซ้ายหรือขวา
แต่ผมเท่ากันอ่ะ โอ๊ย แต่คนนี้ก็แบบแขนยาวไปนะ ฉันว่า คนนี้ไม่ใช่ลูกฉัน
งั้นก็
คนที่ใส่ชุดไทยนี้น่าจะใช่ลูกฉันอะสองคนเนี้ยฉันรู้สึกมีความแตกต่างนะ แต่ผมอะเหมือนกัน กลิ่นก็ค่อนข้าง แต่แขนคนนี้จะหนากว่า คนนี้จะบาง ตกลงใครคือลูกสาวฉัน
เธอสรุปได้หรือยังอะซ้ายหรือขวา
แต่คนนี้ไม่ใส่แพมเพิร์สคนนี้ใส่แพมเพิร์สฉันว่าคนนี้
งั้นถ้าเธอพร้อมแล้วเปิดตาได้เลย
ใช่
เย้
โอ้ยโอ้ยฉันได้ถูกว่าคนนี้เป็นลูกสาวฉัน ใช่ เมื่อกี้คนนี้หรือว่าคนไหน
คนนี้
โอ้ยใช่ ฉันดูแล้วว่ามันไม่ได้ใส่แพมเพิร์สอะและคนนี้คือลูกสาวฉัน เย้ แสดงว่าความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับลูกฉันคือแน่นแฟ้นมากเลย เย้
เย้
แต่เมื่อกี้อีกคนนึงเดี๋ยวก่อนนะ
ชี้พายทายถูก
แล้วเมื่อกี้อีกคนนึงคือคนนี้ใช่ไหม
คนนี้คือที่เธอทายว่าเป็นชเบลอ่ะ มันก็เป็นชเบลจริงๆใช่
ถูกใช่ไหมเย้ ก็เดี๋ยวเธอฉันคลำดูหัวแล้วมันแบบอันเนี้ยเย้ทุกคน
ผมจริง
ถ้าทุกคนชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมแชร์แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ดูว่าเด็กๆคนไหนที่ทุกคนชอบ นี่ค่ะ
คนนี้ชิงชิง
ชิงชิงเชอเบล ชิวชิวไทเดส และเบนนี่แล้วก็ชาเลต
เบนนี่ โอเคคนนี้ไทยดา
ไทดา
ทุกคนชอบคนไหนทิ้งคอมเมนต์บอกชี้พายกับคุณนายด้วยนะคะ
โอเค อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะคะ เย้
mini heart mini heart mini heart